เอา วันนี้เปิดหัวกับพี่ยาว ฮีโน่ครับผม จะไปกับพี่ยาววันนี้ กับฮีโน่รถพี่โต้งครับ ตอนนี้พี่ยาวขับมาย้ายขับคันนี้แล้วครับขับฮีโน่ของพี่โต้งแล้ว โอ้โห สุด สะอาดมากเลย ไป ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ล็อก โอ้ย สวัสดีครับพี่ยาว โอ้อุ้ยมีขนมด้วยเหรอ เอ้ยขออนุญาตนะ เอ้ยไม่เจอหน้าแล้วพี่ยาวครับไป โอ้เอ้ยดีใจมากได้เจอพี่ยาวแล้ววันนี้
ได้มากับตัวอีกแล้ว
<laughs> มารถเครื่องมารถเครื่องโน่รถเครื่องเอาจอนู่น
เรื่องอะไร
อ๋อ นี่มาขับไปปีโต้งครับวันนี้คันปีโต้ง ตรงที่มาวิ่งหมดเลยนี่เรานี่ ชุดเรา แอบไปจอดตรงนู้นก่อนรถเครื่อง ว่าข้าวปลาไปก่อนว่าร้อนล่ะ ตอนนี้จอดตรงนู้นเลยเด็ก ตอนแรกพี่ยาวขับคันนู้นนะตอนนี้พี่ยาวมาขับฮีโน่แล้วครับหลังจากนี้ จำได้คันมาก่อนพี่ยาวครับผู้ช้าง ตัวแรงแต่ตอนนี้มีคนขับไม่แล้วครับตอนนี้พี่ยาวก็ย้ายมาอยู่คันนี้ นี่พี่ออดตรงชิดมาวิ่งนี่มาเลยนี่แต่ละคันนี้ เต็มมาเลยนี่ อ๋อปะปะยางด้วยเยอะพี่ยาว อ๋อมันกันเหยียบนี่นะ <laughs> กันนี้มันบ้ายางมันอย่างวะเลย บ้ายาง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันทำให้เพื่อนรอตู้
อ๋อ <laughs> ก็เลยใช้วิธีนี้วายเยอะ ไป เดินทางกันต่อเลยครับผม คันนี้หมายเลข12นะครับคันนี้
ได้รถโลโก้ตรงนี้
เอ้าไม่รู้
นี่เที่ยวแรก
อ๋อไปดูว่าก่อนใช่ไหม รถเปล่าตรงไปโรงโม่ ขับช้าๆอันนี้นี่เขาขึ้นไปนี่ เราก็ไปเจโรนี่พวกกันนี่พวกก็มารอบแรกกันนี่มากันรอบแรกนี่เพิ่งโรว่าก็อยู่ตรงนี้ก็ตบตรงนี้กัน ไม่เป็นไรเที่ยวแรกเดี๋ยวเราถ้าวิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะเดี๋ยว อันนี้เราแค่มาวิ่งรอบแรกก่อนนะครับ แอร์เย็นมาก ฉ่ำเลย เส้นทางก็อย่างนี้แหล้ว รถเบาจะไปทางนี้ครับรถหนักก็จะออกทาง เลยโรงแรมอะไรนะซอยทองมานะครับ เพิ่งชอบจำป่าใช่เหรอว่านี่เปียไอชอบจำป่ามาอะไร ว่าเพิ่งไปเหรอว่านี่มึงรบมา อาจารย์ต้อมต้อมโอ้ แบบว่า คือคุยปกติเขาสัมผัสคือเขาจะคุยปกติเลย โอ้ เจอชุดนักเลยเหรอว่า ปิดเทอมแล้ว
ก็โชว์
ไม่แน่ใจ ลองดูติกบาดามันใจเห็นดินอยู่เนี่ย20 20นักแบบเบา เออ ไม่เห็น ไม่เห็นเบอ น่าจะนัก
น่าจะสุกี้
เออน่าจะมาจากรุยนะเนี่ย ว่าใครอะรู้จัก ถ้าบีบแต่อีกอะ
กินกันนู้นฮะ
<laughs> ขอบคุณมาก
เอาเลยครับเอาเลย
เออ นี่ไม่กินดีเหรอ
มายังตรงโอ้
อ๋อ บ้านจริงอย่าเจอมาจ้องอ้อเลยนี่ทุกคนกาไก่ นมกาไก่มา ถึงคุยพี่น้อง ความรู้สึกผมกระดูเลย อุ้ยแรงอยู่เนาะคันที่พี่ยาวครับกันนั้น ผมชอบเลยนี่กันนั้น กูจ้างกันแรงมาเบื่อเร็ว
ฮีโน่ล่ะก้าวเพลงเขาเลย
มันอย่างไงมันอย่างว่าเลยเออ
มันจะ
เขาเรียกว่าเรือ ยังไงยัง
ไปได้เรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า
ไปได้เรื่อยๆ
เออใช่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  พี่ยาวขับให้พี่โต้งนะครับคันนี้จริงๆรถพี่โต้งด้วยนะ นี่สติ๊กเกอร์โต้งอยู่ข้างหน้านี่เซนแก้วนี่ใช่เลย ไม่รู้เจ้าของมาไหมนี่เจ้าของรถน่าจะไม่มามั้ง คันนี้ป้ายยางโคตรจัดจริงอย่าเชื่อเลย คันนี้ใจล้อเลย นี่ล้อว่าเบื่อเลยนี่ในวงดงจิ้นนี่คันนี้นี่ คันที่พี่ยาวครับนี่จริง นี่ป้ายยางหน้านี่ล้อว่าเบื่อเลยนี่คันนี้ สายหล่อตรงชินหมายเลข12ผมตั้งใจยาคันนี้อยู่
ไหนว่าล่อไหม
นี่มีการดูด้วยนะทุกคนล่อไม่ล่อดูเองนะ <laughs> รถล่อแล้วคนก็ต้องล่อ
มันคนต้องล่อตาม
ใช่พี่ยาวทุกเลยผมชอบคำนี้ รถต้องรอคนก็ต้องรอ เราเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้ เห็นไหมนี่ มีการตามตูดด้วยนะทุกคนตอนนี้น่าจะเป็นรถพี่ออสแหละเพราะว่าคันนี้ชอบดันตูดนะ จริงๆรถพี่ออสนี่เคยดันตูดเสียต้อยนะโคตรเร็วจัดอะ นี่นะพี่ออสตามเรามาพอดีเลยตามรถเราพอดี
ไม่ดูใจ หลีกเยอะแบบนี้
สงสัยน่าจะไม่โซแซง
เสกได้เลย
<laughs> เออแซงได้เลย
เรามันอีโน่มัน
มัน
วิ่ง
<laughs> แบบ
ได้ยาววันนี้มันต้องเรื่อยๆ
ใช่
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
แต่อีทุกได้ยาว
อ่ะ
โอ้
อ่า
น้ำมันมันจะ
เออใช่ เอออ่ะ
แต่เรื่อง
เรื่องมันเบื่อ
บุ๊ก
เออ
น้ำมันเลยบุ๊กต่างลำบากเลย
เออ
อีโน่
อ่าฮะ เขาเรียกว่าเบื่อ ทางลำบากก็อย่างนั้นแหละ อืม ไม่ได้เจอกันนานแล้วคันนี้เลข12ประมาณปีกว่าครับคันนี้
เรื่องไงว่าผลกับกันนี่เลย
เออ
ล่อกัน ไงว่าผล
ใครนะ คนก้อนอ๋อพี่เต็ม เออพี่เต็มไปไหนวะ
กับกันนี่นะ
เออเออจำได้พวกตาเลยเบอร์ ไม่ตาหน้าแล้วนี่คันนี้ ต้องเล็กโอ้ยปีแล้วนุ๊กคันนี้
ผลล่อมากเร่งบอล
อืม โอ้โห เออ ได้แฟนแล้วปีเต็มได้แฟนแล้ว
อ๋ออะไรเว้ยเลย
ใช่เอ็นโพดอยู่
เอออ๋อเอ็นในพูด
มัน
ไม่จ้า
แฟนเขาขายลูกชิ้นดูขายหมาล่อนุ ไอหมาลานุคนมัน
อันนี้ก็ว่าเดี๋ยวอย่าล่อมากเร่ง ต้องล่อไปปวดดี
นั่นไง โอ้ย คิดถึงปีแต้มนี่ไม่รู้ปีแต้มมันบื้อมั่งช่วงนี้
ไม่ดี
อืม จำได้กันนี้ทุกคนจริงๆปีแต้มครับนะคันนี้นะจำได้ถ้าใครไปดูคลิปแล้วไปดูได้เลยนะคันนี้นี่พบได้เลยคันนี้ เออคันนี้ก็พับว่ะไม่ใช่ปียาวกันเดียวเลย นี่คันนี้ก็พับเลย
มัน ตกปรับแมทตรงนั้น
เออพับมาเลยนี่แต่ละคันนี้ ถ้าปลายยางโอ๊ตนี่คือพับแต่ว่าปลายยางแบบ อันนั้นปกติก็ไม่ค่อยพับ มันเราปีบินเข้าแดง
กันนั้นนะ
มันซูบินปีบินเราปีบินไม่รู้ใครครับคันนี้ เออคันนี้เขาโอ๊ตกันนี่เลย
บินแล้ว
เข้าแดง เจอเฟซอะไรนะซูบินเข้าแดงสักอย่างเลยจำเจอไม่ได้ไปเพื่อนในเฟซอยู่นี่คันนี้
อ๋อ
เออนี่ไม่รู้ใครครับ ปรับปลายยางกันขนาดนั้น ปรับไปเลยนี่ปลายยางที่มันโอ๊ตโอ๊ตนั้น เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่ทางเส้นนี้นี่ล้างถนนหมดเลยครับสงสัยกันฝุ่นนะนี่ถือว่าดีมากเลยครับนี่ล้างถนนแบบนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค ใครมาแล้ว ซ้าย ก่อนไหม พรมทอง คันนี้ไม่พับคันนี้ไม่พับ คันนี้ไม่พับนะคันนี้ไม่โหดนะ
เรือรูปเรือก็วิ่งอยู่นี่
มีคันหนึ่งก็ตรงมาปีบินตรงมา ปีบินตรงมาหาในกันแล้วนี่ ส่งปีกัดมาว่ามาเยี่ยมที่นี่ว่าวิ่งอยู่ตรงนี้ ลั่งรอยตอง จง GPS เรียบร้อยเลยจงปีกัดตึ้งเตะพอดีเลย โอ้ตรงชิ้นมาวิ่งนี่เองไม่ใช่วิ่งแต่ติดตีปีบินอย่างเดียวตกลง ตรงที่วิ่งอย่างนี้ นี่รถหลานเดิน เงียบซอยทางไปบ่อดินเป็นหมู่บ้านเลยตรงนี้ หมู่บ้านตรงนั้นเลย เนี่ยน่าจะถึงแล้วแหละอยู่ตรงนี้ครับผม โน่ออกมาแล้วคันหนึ่ง มัน โน่ออกมาแล้ว ถึงแล้ว นี่ครับซอยนี้ครับผม ชนกัน เนี่ยแค่เราต้องให้รถคันนั้นออกมาก่อนข้างในออกมาก่อนเราต้อง อันนี้ครับ เราต้องให้รถข้างในออกมาก่อนนะแล้วก็เรามาจอดตรงนี้ เมื่อเข้าไป ส่วนมากพับหมดเลย ผมเห็นบางฝุ่นหลังนี่พับหมดเลยแต่ละคันเขากลัวแบบอะไรนะเหยียบนะ คันนี้ พี่จ้องขึ้นมาแล้วขึ้นบ่อมาแล้วพี่จ้องข้างในครับข้างนั้น อยู่กับซูมิโตโม่ครับผมรถขุดซูมิโตโม่ นี่ครับ นี่ถึงแล้ว ไม่ไกลครับผมขับมานิดเดียวเองแสดงว่า โอ้ มาแล้วตัวแรงขึ้นมาแล้วตัวแรงขึ้นมาแล้วตัวเล็กกระทัดรัดมาแล้ว ใครว่าแป๊บแป๊บไม่แรงดูเองทุกคนนี่รุ่นเล็กนะครับคันนี้ โอ้โห จัดเต็มคาราเบลเลย
อ๋อ วันจะลา
โอ้โห นี่รถสไตล์คลาสสิกนี่เลยนี่ อันนี้ใช่รอยกาว อยู่กับซูมิโตโม่ SS 210นะ รถขุดซูมิโตโม่ สีเหลือง โอเคเดี๋ยวไปดูมุมล่างครับผม ถึงแล้ว อ่ะ โอเคครับเราก็มาถึงข้างล่างแล้วผมที่เทแล้วเอ้ยที่บ่อ อยู่กับซูมิโตโม่ HS 210ครับผม กำลังใส่109นี่ ดูครับ บังฝุ่นพับด้วยนะ ดูพี่ยาวครับนี่เป็นยังไง เอ้า พี่เองมาแล้ว โอ้บังฝุ่นด้วยนะ ไม่ค่อยพับเลยนะ นี่แต่ถ้าบังฝุ่นแบบไม่โหดอ่ะผมบอกเลยนะจะไม่พับส่วนมากนะ มา พี่ครับ โอ้มาวิ่งอยู่นี่เอง เอ๊ะได้กี่เดียวแล้วพี่ออส โอ้ โหมาแล้วพี่แล้วพี่เด้งมาแล้ว นี่ มีการพับบังฝุ่นด้วยเหรอ กลัวเยี่ยมเบอร์ <laughs> ดีครับ โอ้ วายโย มาไหนมากี่คน อ๋อ นึกว่าไปไหนวันนี้มาคนเดียว อ๋อ ที่หนึ่ง ตรงจิ้มมาวิ่งอยู่นี่เลยแล้ว
นี่ก็เดี๋ยวนะ
ในจออยู่ตีเต้นี่ 109ขึ้นบอดูสิ พลัง109นะจะแรงไหมอ่ะ สตาร์ทรถคนแก่ แรงไม่แรงครับแรงแรงแรง แรงไม่แรงดูนะ นี่สบายสบาย หยอกอะไรอ่ะ
ไอ้ก็ต้องไปถึงอันนี้ดู นี่ไปลุกแล้ว
เบอร์วีรุ่นแล้วเบอร์อ่ะ <laughs> มาแน่ๆก่อนนะ นี่ มัดเลยนี่ก็บิยาวกับอีรุ่นแล้วนู้ผมไม่แป๊บๆเดี๋ยวกลางล่างเดี๋ยวตรงมันมาไม่เลยแล้ว ต้องเอามาอีกจานนะพี่แดงต้องเอาอีกจานนะ นี่ดูการพับบังฝุ่นนะ
วัดต้นล่ะต้น
นี่ดู
วัดต้นยังวะ
อ๋อ ก็เลยพับ นี่ดูวิธีการพับนะทุกคนนี่ปรับแบบนี้นะนี่มัดเชือกนะเวลาเขาพับนะ มัด
ป้องกันต้นป้องกันต้น
ป้องกันฝุ่น เราก็เลยพับเลยนะครับนี่ ดูครับนี่ หน้าไม่ตองเนาะเอาจะบอกข้างล่างเนาะ
ตุ้งนะตุ้ง
โอเคมีเป็นนะ พอไปยาวมันจะรุดแล้วเบอร์เว้นข้างล่างมีรุดแล้วเบอร์ เดี๋ยวปิด ยาไปก่อน เอาอยู่ไหมเนี่ย โอ้ หลุดแล้วพี่ยาว หลุดแล้วหลุดแล้วมามัดไม้เร็ว หลุดแล้วไปยัง มัดไม้ก่อนเร็ว เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้พี่ยาวมัดใหม่ก่อน มัดไม้ก่อนหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว มัดไม้เร็วเบอร์ก้มบีแดงอย่างหลุดเลยเดี๋ยว ต้องมัดไม้ ได้ไหม โอเคปะ ดีนะผมเห็นพอดีเลย น่าจะโอเคแล้ว อ่ะ มัดชับแล้ว เอา เป็นเพื่อ
เปิดไหมเปิดไหม
เกิดอะไรขึ้นพี่ประตูเกิดอะไรขึ้นแล้วทุกคน
โอเค
<laughs> โอ้เกิดอะไรขึ้นล่ะประตู ตกใจหมด นี่ทุกคน นมข่าไก่นางฮอกรอฟินฟิน มาพี่น้องมาพี่น้องเลยมา กินกันครับ นมขาไก่โลตัสนะ ส่งเครื่องครับ อร่อย นางกินนมเป็นกวินครับ